นี่แหละไม่ไม่ว่าดีเนี่ย พวกพวกนี้
ว่า ว่าให้ฟังเนี่ยไอ้สามโฮมโพธิอ่ะ
อืม เขาเขาบ่คิดเห็นตัวเอง เขาคิดแต่ว่าสิรวยไปข้างหน้า
เออ
เขาก็เลย โอ้ยังไงบ่บ่บ่ฟังความพระพุทธเจ้าเพิ่นสอน
เออ
ที่ฟังความแต่กิเลสเจ้าของสอน นั่นแหละครับฟังกันกันคนเฮามันฟังแต่กิเลสมันเป็นจังซั่นนะ
เออ
อันนั้นแต่บ่มีนี่มีมีแต่ไปแต่ไปแต่ประเทศนี้ เวลานี้ตายมาเอาดีบ่ได้ครับ ไป
เออ
เขาบอกว่าตายแล้วก็แล้วเขาวางซั่นจะได้ครับว่า
เออ
อ่า ตายแล้วบ่ได้ไปเกิดทางไหน ตายแล้วไม่ได้เกิดเกิดชาติเดียวเท่านั้นว่าป้าเถอะเกิดชาติเดียวมันของเฮ็ดง่ายๆดอกของเฮ็ดยากกันว่าซั่นดอกนั่นก็จะว่า
เออ เออ
อัน ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มันไพ่บาทไพ่กดขึ้นฟ้าขึ้นภูขึ้นเขาก็คนหวังว่าจะเกิดชาติเดียวตัว อันทุกมื้อนี้ว่าจะเกิดชาติเดียวบ่เฮ็ดอิหยังอะลอง
เออ ที่ จังเฮาที่ไปพ้อกันบ่อยู่ทางพุ่น
เออ เอามา
ครูบา
เนี่ยว่าโอ้ เกิดชาติเดียวตายแล้วก็แล้วดอกโอ้มันตายแล้วแล้วมันก็ดีตัวเนี่ย
เออ
มันบ่แล้วติ
มันบ่แล้วตัวที
นี่ล่ะ นี่ล่ะคนเฮามันจัง บ่ฟัง
เออ
มันสอนจะได้ก็บ่ฟัง
บ่ฟัง
มัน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 อยู่บ่ได้โดนเลยคนเฮา
คำพระ
อ่า ฟังได้บาง สินก่อนก็ไปเผาพ่อใหญ่อยู่ชลบุรี พ่อใหญ่เราเป็นนายจ่าทหารจ่าสิบเอก
เออ
โอ้เราใส่เงินเปลียงขนาดเลย ลูกสาวให้เงินมื้อละหกหมื่นนี่ใส่มื้อเดียวเบิด จักเฮ็ดหยัง ก็บ่เข้าวัดแล้วว่า
เมื่อคืนก็บ่อัดเอาเสียงเมื่อคืน
ให้มีความสุขต่างๆก็ได้
เสียงอะเออ
เพลงมุทิตาอาจารย์
เอาว่าอัดอยู่
อัดอยู่บ่
อัดอยู่
มันว่าบ่ได้อัด แต่ว่าฝนตกขึ้นเสียงเลยบ่ม่วนบ่บ่สานกัน
เสียงเสียง มันผมก็ว่าทันได้ได้คล่องเพราะวันไหนนะว่าทันได้คล่องคันคล่องมันสิม่วนอยู่
อืม อืม มันฝนตกน้ำมันเลยเสียงมันได้ยินบ่เต็ม มันเลยหลาย
แต่ว่าให้พ่อใหญ่ผู้เพิ่นเว้าสู่ฟังเพิ่นว่า คนเฮามันเกิดยากก็เลยเกิดชาติเดียวเนาะ เพิ่นว่าเกิด
เฮาสวดมนต์เฮาแปลได้เฮาก็ดีมาว่าเป็นข้อปฏิบัติอยู่
เราต่อเราต่อ
เออ
แห่งกรณีเมตตาสูตรนี่เป็นข้อปฏิบัติ เป็นข้อปฏิบัติของคนถ้าเฮ็ดได้ก็ดี
กรณียมัสสะกุสเลนยันตังสันตัง
อ่า ที่แรกมันก็บอก ครูบาอาจารย์บอกพระสงฆ์ว่าเจ้า อันดับสองมันก็บอกเฮานี่ล่ะ
เออ
อืมกันว่าบ่ให้ข่มเหงกัน บุคคลไม่ควรข่มเหงกัน ไม่ควรดูหมิ่นเหยียดหยามกันว่าที่ไหนๆเพิ่นว่า
เออ
บุคคลไม่ควรก่อทุกข์ให้แก่กันและกันเพราะโกรธเพราะความโกรธเพราะความคุ้นแค้นในกรณีนี้เพิ่นว่า อิหยังอ่ะสัมภเวเทวา นะกุเปธานาสมัญเยธาคริจินังกินจีพระโรสนาปฏิสัญญานี่แหละแปลเนี่ยอันนี้เนี่ยเพิ่นแปล
เออ
เพิ่นไว้ข่มเหงกัน
เออ
คนนอกจากคนบ่ข่มเหงกันเนี่ยนะมันอยู่ในมันเย็นหมดการเอาคำมูลไปว่า ในโลกได้เย็นสุดเลยนะนั่นหมายความว่า
เออ เออ
บ่ข่มเหงกันบ่ดูถูกกันบ่ก่อทุกข์ให้กันเนี่ย
ยับมาพี่พอดาบมาพี่
เย็นหมด
ฟังฟังอยู่ฟัง
เย็นหมด ไปแปล
อย่าถ้าฟังแต่น้ำผมไรเขามานั่งฟังเพิ่นบ่
อะไรเป็นข้อปฏิบัติของพระพุทธเจ้า
นี่เพิ่นเพิ่นเบ้าถือเลย เบ้าให้พ่อดาบฟังแน่นี่เบ้าให้พ่อดาบฟังแน่
โอ้พ่อด่าคนเก่งก็โหยพุ่น
บ่
บ่เพิ่นเพิ่นแปลบ่ได้คือเจ้า
อืม
เออ
เจ้ายังแปลออก
แปลว่า
ฟังต่อฟังต่อเราต่อ
ละเอียด เออ
อืม ท่านแปลก็เลยตั้ง มันมีแปลหลาย ตั้งสัมพุทเทเนี่ยกันกันสวดได้ก็ดีเนี่ยสัมพุทเท
สัมพุทเท
อ่าสัมพุทเทธรรมสัญจา เจ้าว่าพระพุทธเจ้ามีองค์ตัวคอยรวบมามีอยู่สามล้านกว่าองค์
พระพุทธเจ้า
สามล้านเจ็ดแสน
เออ
พระองค์ที่ผ่านมาแล้ว
ความจำไม่ดีนี่
แค่นี้ยังค่อยว่ากันไปแปลน้ำสัมพุทเท
เออ
อันแรกว่าสัมพุทเท อัตตาพระเจ้าวิสันจาอัน อันแรกมีอยู่ห้าห้าแสน หนึ่งหมื่นสองพัน ยี่สิบแปดพระองค์ข้อแรก
พระพุทธเจ้าอ่ะ
เออข้อที่สองสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจะจตุวิทิสัสติ ทัสสะตตาสาสานินามามิศิลสาหัง ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระสัมพุทธเจ้า
เออ
จำนวนหนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันห้าสิบห้าพระองค์ด้วยเสียงเก้า
สาธุ
อ่า
อืม
อ่า
เฮาเฮา
มันก็จะว่า
เฮาได้เข้าใจว่ามีองค์เดียวแม่นบ่พ่อดาบ
มันก็จะว่าเตสังขมันจาสังคัญจะอาสเลนะนามามิหังข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วยของพระสัมพุทธเจ้ารอนั่นด้วยใจเคารพด้วยเพื่อ
เออ
อ่า
อืม
นมการานุภาเวนะด้วยอานุภาพในการผสมความนอบน้อมเลย อันตวาสเฟอุปตเว
อืม
จงกจัดเสียซึ่งอุปัตวะทั้งปวง
เออ
อเนกาอันตรายปิแม้อันตรายทั้งหลายเป็นอันมาก วินัสสันตุอเสรโตจงพินาศไปโดยไม่เหลือเถิด นี่คำแปลสัมพุทเท
อืม สัมพุทเทนี่นะ
อ่า
โอ้ยผมน่ะสวดได้ซื่อ
มาในขอสุดท้ายเลย สัมพุทเท อ่าในอุตรสติอัตตจัตตาริสาสาสติวิสติสัตตาสาตานิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจำนวนสองล้านนะบัดนี้
ๆเออ
สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าพระองค์ด้วยเสียงเก่า
ว่า
คอยรวบรวมมาเราโอ้พระพุทธเจ้าบ่หน่อยเลยนะวะ สามล้านเจ็ดแสนกว่าองค์ รวมในสัมพุทเทศเลย ไอ้รวมในสัมพุทเทศเลย
อ่า
อ่าวันนี้เพิ่งเคยว่า
เฮาแต่ว่ามันมีองค์เดียวบ่แม่นเพราะเพราะเพราะยังดับ
นั่น อ่านี่นี่แปลในสัมพุทเทศ เออ
โอ้หลายองค์
เฮาแต่ว่ามีองค์เดียวบ่
ตามหลักโอ้
ยังว่าไหว้พระพุทธเจ้าอ่ะเพิ่นว่ามีเป็นล้าน
หน่อยโอ้
เป็นล้าน
อะไรคันคันสวดได้แปลได้ก็ดีสัมพุทเทศเพราะว่า น้อมถึงพระพุทธเจ้าหลายองค์นะ สามล้าน
เออ เออ
ไอ้นั่น อ่าไอ้เราน้อมถึงเพิ่น อันนี้
มื้อนี้ฝนตก
เรียกว่า เตสังคัมมันจาสังขันจาอาสเรนะนะมามิหังนะ
เออ
ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระธรรมด้วยพระสงฆ์ด้วย ของพระสัมพุทธเจ้าเหล่านั้นโดยใจเคารพเพื่อเพื่อ นามกาลานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งการกระทำคุณนอบน้อมนี่แปล
ครับ
อันตวาสเพอุปทเวจงกระจัดเสียซึ่งอุตวะทั้งปวง อเนกาอันตรายาปีแม้อันตรายทั้งหลายเป็นอันมาก พินาศสันตุอเสสโตจงพินาศไปโดยไม่เหลือเถิด
อืม
คำแปล คำแปลคำพุทเทศ คำแปลคำพุทเทศ ถ้าสวดมนต์แปลจะรู้สึก อ๋อมันถ้ามองพระเจ้าไปสวดเราเข้ามาปฏิบัติ แล้ว เราจะรู้ว่าพระธรรมเป็นที่พึ่งได้อย่างไร ก็เป็นอย่างมากจึงนึกถึงพระธรรมอ๋อ อ่อน อ่อน ที่จริงพระพุทธเจ้าคนไม่คนไม่เพิ่งประเด็นบอกพระมาบาลพุทธังสนังกัจจามิธัมมังสนังพระพุทธเจ้าว่าใช่ในคนว่าอัตตหิอัตตโนนาโถตุนเลเป็นที่พึ่งของตน
<laughs>
วันนี้เขาจะรู้ว่าจะได้พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งได้จะได้พระธรรมเป็นที่พึ่งได้จะได้
ตอนนี้กำลังเสวนา
เขาต้องแปลคำเพิ่นเขาปฏิบัติ
นะครับ
ปฏิบัติ
ทำ
นี่อาจจะเป็นที่พึ่งได้เลย
ศึกษาธรรมะกับพ่อใหญ่ภู
โอ้เป็นข้อปฏิบัติของคน
คนศีลานะครับคนเฒ่าคนแก่นะครับอยู่บนวัด
อันนี้มาจากสูตร วิรูปักเขนะจังไง วิรูปักเขมีเมตังเมตังเอราปะเขมีก็เป็นข้อปฏิบัติ
ถ้ำหินลาดนะครับ
เพิ่นให้ปฏิบัติต่อสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายวิรูปักเข ข้าพเจ้า มีเมตตาจิตกับงูตระกูลเอราปถะสัมปยาพุทธาอย่างไร มาเถอะข้าพเจ้ามี เมตตาจิตกับสัตว์มากเท่าข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สองเท่าข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สี่เท่าข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์เท่ามากทั้งหลาย บัดที่สองมาว่า อะไรยังอ่ะ ขอสัตว์ ไม่ขอสัตว์ มากเท่าจงอย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าขอสัตว์สองเท่าจะได้เบียดเบียนข้าพเจ้าได้บัดนี้ครับแปลเลยครับแปลไม่รู้แปล
เออ เออ
ขอสัตว์สี่เท่าอย่าเบียดเบียนข้าพเจ้า ขอสัตว์ ไม่มีเท่าอย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย คำแปล ไม่เอาเข้าสิ ถ้าเบียดเบียนจะแค่แบกข้อนแค่นั้นแบก โอ้หมดแรง อ่าให้ว่า
เออ
โอเค
อ่า อ่าอะไรกัน ไปแปลมันเป็นคำปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติตามมัน
ข้างบนนี่เขาบนนี่
โตธรรมะแต่ว่าโตบ่ได้เพิ่นบ่ได้ยิน
เขายังแต่ว่าเอาความนะ
อ่า แปลแปลเนาะแปลไปเขาจังเนี่ยเขายังพัน
เออ
สีก็ผิว
ว่าจัง
เออ
ไงอะไรพันมันตรวจยัง พระหงเวสรนังยันตีปปาตาเนวนาในจะอารามาโลกาใจใจมันเนาะ
เออ
มนุษย์เป็นมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็นึกเขาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างอารามบ้างลูกกากิรีบ้างเป็นสรณะมันว่า แม่นมาเจ้าวะ
เออ
ธรรมแน่ก็โอ้วัดตัวท่อนมันไปบ่น
ให้ว่าต้นไม้ใหญ่ๆเถอะ
แม่นบ่มัน
เออไปบน
เออไอ้บ่น่ะ อารามบ้างไงบ่อารามมาตัวท่อน
เออ
บวนใครบวนเท่านั้นหน่วยเท่านี้หน่วยแม่นบ่
เออ
พระพุทธเจ้าเนี่ยตามธรรมดานะ ถ้าเห็นใครพระธาตุบอกแล้วคุ้มมือ แม่นบ่
เออ แม่บอกว่าดับ
อ่าอะไรเพราะว่านั่นไม่ใช่สรณะเกษมว่านั่นไม่ใช่สรณะอย่างกฎ เราจะใช้ด้านแล้วไม่พ้นจากทุกข์ทั้งบูดามาสั่ง
เออ
แม่นี่ดี ไม่เข้ากันเดียวนะ ไอ้บอกโอ้แม่นเลย โอ้เรียนหาปลาใหม่ อันหอดมาได้ว่าไก่หอดวันที่สิบหกเรียนคนละต้นใหม่
เออ
มองอาศัย
อืม ต้นไม้
ไปถ่ายว่าเราเสีย
เออแม่นบ่
ไปถูต้นไม้นะ เอาแป้งไปปะ
ไปถ่าย ถ้าไปเอา
แป้งไปทาต้นไม้
เปเปแล้วเปแล้วก็ต้องเอาไปปฏิบัติ
แปลไอ้แปลนั่นให้ฟังได้ป่ะนี่
เนี่ย
ไอ้ โพธิสังโฆอ่ะแปลให้ฟังแหน่
อันโพธิสังโฆนั้นเป็น อันนี้แปลบ่ค่อยได้ปานใดมันมันมันเป็นมันเป็น
ไอ้ พระอาจารย์ชาญเพิ่นเพิ่นพระอาจารย์ชาญเพิ่นคือให้ สวด ตั้งแต่โพธิสังโฆดีแท้ซั่นดอก
อ่า
เนี่ยเลยอยากรู้คำแปลว่าโพธิสังโฆนี่แปล คร่าวๆแปลคร่าวๆก็ได้
โพชฌังโคสติครับมันก็สติปัฏฐานเนี่ยโพชฌังโคสติสังขาโตเพราะในเขามีสติ
เออ
ธรรมนั่งวิริโยตถาธรรมนั่งวิริโยตถาคัมมวะ
สังขาโตเอา
คือเขาปรึกษากันธรรมานะ ให้วิจัยในขอธรรม เขาสวดมนต์ได้ทำแปลได้ให้เขาไปพิจารณาไปตามขอธรรมมาว่าเขาธรรมวิจายะ เอาห้ามาวิจัยธรรมโน่ยังไง
อ๋อวิจัย
เออ
ว่าอันมันสิถูกสิผิดอันไหนมันถูก
อ่า โพชฌังโคสติสังขาโตมิสติเลยเนี่ยสังขาโตธรรมานั่งบ่วิจโยจถา
เออ
ธรรมานั่งคือวิจโยตถา ธรรมาให้วิจัยในธรรมที่พระพุทธเจ้ามันแสดงไว้แล้ววิจัย
เออ อ๋อ
วิริยัมปิติวิริยัมก็คือวิริยะ
พ่อดาบพ่อแปลได้ไหม
อ่า
อืมจำไม่ได้นะ
อ่า วิริยะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
นอกจากอ่านนะ
อ่า นิยัมปิติปัสสัทธิโพสังฆายตาปะเรสมาตุเปโพสังฆาสัตติเตสปัสนา มุนีนาสมถกาตาภวิตาภวิกตา
อืม
ก็จำได้หมดนะ
อันสองมาบัดนี้
จำได้หมด
นั่นว่าเอกสีมิเสมเยนะโถโมคลานจักตบังอันนี้ พระ พระมหาโมคคัลลาป่วยนะบัดนี้
เออ
ก็ได้ฟังนี่แหละพูดทั้งข้อสติสังขาตัวเอาไปวิจัยทำ เพิ่นก็ทำไปวิจัย มันจะสุดท้ายว่าโลคาบจริงถูตังคะนี่โลกใกล้ก็ได้หายไป
อ๋อ
เนี่ยโพสังโฆ
อ๋อ
อ่า อ่า โมคคัลลามันป่วยวันที่สามพระพุทธเจ้าป่วยได้บัดนี้
เออ
เอกทาธรรมราชาปิเคระเยนะปีปีติโตจุนทะเลนะพระพุทธเจ้าป่วยประชวร ให้พระจุนทามาสยายไอ้สติปัฏฐานสี่ฟังสติโพธิทั้งหลายให้ไปยายถ้ำฟัง พระพุทธเจ้าหายก็จะหายไป
อืม
เนี่ย นี่เปียโพธิทั้งคู่เลยเนี่ย
อืม
อ่ะไปนั่นกัน อันนี้
สวดให้คนป่วยให้สวด
เอกธาธรรมราชาธรรมราชาคือหมายว่าพระพุทธเจ้าล่ะเฮรัญเยนะพีปีติโต
เออ
ป่วย พระพุทธเจ้าป่วย จุนทะเตนะให้พระจุนทาไปบอกสติปัฏฐานที่ฟัง ให้เป็นธรรมมา ถ้าวิจัยธรรมนะวิจัยธรรมนะบอกนะธรรมมาวิจยา วิจัย นี่แหละไปนั่งสมาธิยังมาต่อนั่งมา
พระอาจารย์พระอาจารย์ชาญน่ะพระอาจารย์ชาญธรรมชโยอยากให้แต่เพิ่นอยากให้สวด
อ่าสี่สี่ อืม
เพิ่นอยากให้สวดตั้งแต่โพธิสังโฆนี่คือว่าถวายในหลวงจังซี่นะ
เออเพิ่นเพิ่นเป็นพระนายหลวงมันจะสั่นเพิ่นกินเงินในหลวงเนาะ
เออผมเลยว่าบ่รู้คำแปลว่าโพธิสังโฆนี่แปลว่าจั่งใด
เออ ซุมื้อว่ามันสามหมื่นแล้วบ่หลวงเงินเดือนในหลวงตะกี้มันสองหมื่นกว่า ทั้งสององค์เนี่ย อัน ผู้ล่อเก่านั่นให้หมื่นหนึ่งตะกี้ พระราชินีให้แปดพัน สมัยก่อนแต่อยู่น้ำเพิ่นผมก็สั่น
เออ
ผมรู้จักอะไรเลย
แต่
เขาเคยไปเบิกให้เพิ่นเคยไปน้ำเพิ่นนะ
เออแต่แต่ไปนำเพิ่น
รู้จักอ่า ตะกี้สมัยก่อนเงินอยู่กับอยู่ต่างอยู่น้ำผมมัน
เพิ่นเป็นผู้ถือเงินวัดป่าเขาล้อม
เป็นมัคคณายกว่าง่ายๆเก็บเงิน
นะ
เป็นเป็นเป็น
อ่า
เป็น
วายา
ไวยาวัจกร
อ่า
อันผู้เอาเงินเข้าธนาคารเข้าบัญชี
เงินทุกบาททุกสตางค์นี้เพิ่นเป็นผู้ดูแล
อืม
อ่า
อ่า
วันนี้พอเจริญมาแล้วเพิ่นเลยบ่ยุ่งบ่ตัดบ่หันเลยว่า
ตอนนี้ไม่รู้ใครถือ ไม่ได้ถือว่ากันนี่
บ่ ว่า
ไม่ได้ถือบ่
อ๋อบ่ให้ไปใกล้คนคนที่ซื่อสัตย์นี่ว่า คนที่คนที่ จังไดล่ะ
อันนี้
อย่าไปอยู่แต่ว่าเพิ่นนั่งบ่ไปหลวงพ่อใหญ่พูนเพิ่นบ่ไป
อันเงินกฐินมาเท่าไดคันเหลือก็มากองให้น้ำข่อยแสนสองแสนให้ผู้ได้ไปถือซอยก็บ่ไป
เออ
คันที่เข้าทางธกสก็ถือวันอาทิตย์จังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืม
เอาไปซื้อซอยแหน่บ่ ย่านย่านเขาไปพูดนะ
เออ
หาไปอยู่กองนี้นี่หมดเลย
ก่อน
ป่า
เฮ็ดจังไดบัดนี้
มานี่หลวงพ่อสั้น เพิ่นก็มีพามาจำพรรษานะเพิ่นนั่นบ่ล่ะมาจากหลวงปู่หลวงตาเฟื่องอยู่บุรีรัมย์
เออ เออ
มา มานี่ ตั้งแต่เฟื่องกันมาบัดนี้ ไปบุรีรัมย์กลับมา มาบ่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 ปลูกหลวงพ่อสั้นเด้หลวงพ่อสั้นอยู่ทั้งเขาคนไม่ได้ปฏิบัติแต่ปอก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 หลวงพ่อสั้นเก็บโดดแต่ต่างแล้วไว้อยากอยากเขามาปุ่น
<laughs> ญาติเขาว่า
ก็เลยว่าเพิ่นกลัวตายเว้ยเพิ่นบอกหลวงพ่อเนี่ยนี่ขนาดหลวงพ่อยังกลัวจะไม่ผมกลัวยังไง
หลวงพ่อยังกลัวเลย
หลวงพ่อยังกลัวเนี่ย
เออแต่ขนาดหลวงพ่อยังกลัวจะไม่ผมกลัวยังไง
หลวง หลวงปู่หลวงปู่เหรียญมาเจ้าอยู่บ่
ฮะ
หลวงปู่เหรียญน่ะที่เพิ่นมา
อยู่ไหน
มามาเยี่ยมพระอาจารย์ท่านไหม
มาอยู่
อ๋ออยู่
มาปีนั้น
เออนี่
ไอ้ท้ายรูปของหลวงปู่เหรียญเนาะ
เออ
หลวงปู่เหรียญหลวงปู่ทอน หลวงปู่พ่วง มานำกัน
โอ้มาหลายองค์มานั่นบ่
เออ
มาหลายองค์มานั่นบ่
เอามาเพิ่นมานี่เพิ่นมาพานากันบ่ล่ะเพิ่นสิมาวัดหน้ามาตูมเนี่ย
อ่า อ่าหลวงปู่เหรียญน่ะพอดาบ
เออเอามาหน้ามาตูม มานี่
ผมผมเห็นเพิ่นไปบ่พี่ได้ผมเห็นเลย
เออหลวงพ่อซ่านนี่ยินเขาหลวงพ่อซ่านนี่ไปรัดเอาใช่ไหมบัดเนี่ย
เออ
เออ ไปรัดเอามาหลวงปู่เหรียญมาหลวงปู่ทอนหลวงไผ่นะมาหลายองค์ พอดีครับโรงเรียนวัดวัดสระวีเนี่ยเขาจัดงานเอาคนไปเทศได้บัด
อ่า
พวกข่อยก็ถ่ายรูปถ้าหลวงปู่เหรียญ
โอ้คนลุกเลยเพิ่นจำได้
ก็ได้ถ่ายรูปกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในถ่ายรูปไป
เออ
ห่างกันถ่ายรูปอยู่หน้าวัดศาลาหลังเก่านะ
ยังบ่รูปอันนั้นยังบ่
เออ
รูปรูปยังบ่
ฮะ
รูปรูปยังอยู่บ้านบ่
หมอยังดอก
ไว้
เดี๋ยวฟังพระท่านว่าจบพระท่านว่าจบ
เออ
อ่า
เอาไปมันเนี่ยหลวงพ่อซ่านเอากล้องเจ้าเอากล้องไปทิ่มไม่ใส่เจ้าว่าเขาลักกล้องเพิ่นหนีฮอดก็เห็นรูปไปเจ้าว่า
อ่า
บ่เห็น
เออ
กล้อง
โอ้
โอ
อะไรวะ
้
เขาลักกล้องไว้ไอ้
ย เออ
เขาลากันลูก
อาจารย์ท่านน่ะเขาลักกล้องไป
แล้วก็เขาลักกล้องไปเพราะไม่เพราะไปเทศอยู่ตรงเนี้ยจะล่มมัธยมนั่น
อ่ามัธยม
เขาได้ลักกล้องเพิ่นไป
ตอนนั้นตั้งใหม่ๆตั้งมัธยมใหม่ๆ
เออ โอ้แล้วไปเห็นรูปอยู่ของว่าไปถ่ายก็ต้องผู้เหรียญมาเนี่ย
เออเลยไม่ได้รูปเลย
ไม่เห็นเลย
<laughs>
เออ
พระเจ้าเอาไปอาเอาไปแล้วเรา
หลวงปู่เหรียญดูดิเพิ่นมาหลวงปู่เหรียญหลวงปู่ทอน
หลวงปู่ทอน
อ่าจำได้อยู่ผมยังได้ไปอยู่
พ่อดีนะ
ว่า
เป็นตำรวจ
หลวงปู่ทอน เออมาหลายองค์เลยหลวงปู่เหรียญ
แต่แต่รูปผมมีนะ
อ๋อตอนตอนพ่อดาบเป็นตำรวจนะได้ไปได้ไปรับเพิ่นอยู่มันเหรอ
อ่า อ่าได้ไปถ่ายรูปอยู่
หลวงปู่เหรียญหลวงปู่ทอน
อ๋อ
หลวงปู่เนี่ยแม่ละลูกศิษย์หลวงปู่เทศหลานหลวงปู่เทศเนี่ยหลวงปู่จันโสม ปู่จันโสมผู้หนึ่งมาเป็น
อ๋อบ่
ผู้วันนะบ้านนาธิดามา นี่เราถ่ายรูป ครูบาอาจารย์พระกำลังสันปรมัตอยู่ แม่ชีไปถ่ายรูป
เออ
หลวงปู่จันโสมให้เลย ให้แม่ชี ถ่ายรูปกับเบิ่งในแม่เพิ่นเพิ่นบอกเพิ่นให้พูดนั่นบ่ล่ะ
เออ
อืม
ครูบาอาจารย์เห็นหยังก็อยู่กับเบิ่งในแม่เพิ่นว่าถ่ายรูปซุ่มสี่ซุ่มห้านั่น ให้ไหม
เออ
ผู้จันสม
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังฉันปรมัตถ์อยู่นั่นบ่
อืม
เออ
อ่ากำลังฉัน
ผู้จันสม ไปได้น้ำมันน้ำเพิ่นผู้จันสมมันเอาให้น้ำมันน้ำมันน้ำมันท่าขาเหรอ
มัน
เออ
ให้น้ำมันผู้จันสม
อาจารย์สอน
หลวงปู่ทอนนี่ว่าดีหลวงปู่ทอน
หลวงปู่ทอน
อ่า
ผมบ่เห็นไว้หลวงปู่ทอน
อ่าปู่ทอน
คือท่อน
ให้ได้กราบเพิ่นนะ
หลวงหลวงปู่ทอนนี่หลวงปู่ทอนนี่ได้ผู้เพิ่นบวช ผู้เพิ่นบวชไอ้หลวง ปู่พันอยู่สนามไส้ไหมหลวงปู่พัน
หลวงปู่ทอนหลวงปู่ชอบ
หลวงปู่ทอนหรือหลวงปู่ชอบ
หลวงปู่ชอบ
หลวงปู่ชอบบ่
อ่า
เออหลวงปู่ชอบเนาะ
เออเอาไปเนาะอยู่อยู่อยู่ใกล้บ้านข่อยอยู่เนี่ยหลวงปู่ชอบ ก็ใกล้กันเนี่ย
บ้านไหน
เออ
จังหวัดไหน
ไออำเภอเดียวกันทำไม
จังหวัดไหน
แต่วันเลย
จะ จังหวัดเลย
อ๋อ
อยู่วัดป่าสมานุสรณ์บ่ไกลจากบ้านข่อยอยู่เลย
วัดป่าสัมมานุสรณ์
เออ เอ๊สมัยก่อนผู้เฒ่าคือผู้ทรงไปบวชพุ่น
อยู่จังหวัดเลยนั่นเนี่ย
เออ
อยู่อำเภอไหน อยู่อำเภอไหน อำเภอไหน อยู่อำเภอภูกระดึง
วัดป่าสมานุสรณ์
ภูกระดึงเลย
ภูกระดึงก็อยู่
ยืนจังหวัดเลยเหมือนกัน
มันอยู่สามปี
อันนี้อยู่ภูกระดึงพญายลั่นเคยไปบ้านเพิ่นอยู่
อันนี้ พานกเขาน้ำท่วม
เดี๋ยวนี้
น้ำท่วมพานกเขา
<laughs>
แถวบ้านนั้นเจ้าไปโยนน้ำท่วมพอดีละ
ปีนี้วะ
นะ
ปีปีนี้วะ
เออน้ำท่วมพานกเขา
น้ำท่วมอยู่ปีนี้
แถววัดพานกเขาน้ำท่วม
อันนี้แทนตัวนี้มันไหลมันไหลลงน้ำพองเลย
เออ
อืม
มันเลย
จังเมื่อนี้ก็ที่ท่วมนี่แล้วเนาะพอดาบเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เขาข่าวท่วมท่วมลาดพร้าวอ่ะ
มันไหลจากภูกระดึงลงเขื่อนน้ำพอง
อืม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  แล้วห้วยขวางก็ท่วม
สายน้ำไป
เออ
อ่า
ถึงว่าวันนี้จะเข้าไปหาพระอาจารย์ใจจะเข้าได้หรือเปล่าวันนี้ทั้งเขาจะประท้วงด้วย
แต่ หลวงปู่เหรียญเนี่ยสติเพิ่นดีดีเลยสติดีขนาดเลย เพิ่นมาเพิ่นก็มีไม้แผ่นใหญ่บ่ทันได้อะไรบ่เอาไปนอน
เออ
บ้านนี้ คนจะเข้าไปกราบ แต่ว่าพระพร ผู้ใดผู้ห้ามไม่บ่ให้เข้าไป โอ้ยเขาเพิ่นได้ยินเออให้เขาเข้ามาเถอะนั่น
เออ
สติบ่ดีขนาดนี้ อืม
เพิ่นมานี่เด้อนี่เพิ่นมาวัดธรรม
ว่า เวลา มันจะว่าค่อยๆมันจะเป็นอะไร
อันนี้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาวัดธรรมอยู่เด้อนี่มา
ไม่
หาหลวงปู่เลิศอ่ะ
เออมามา
นั่งเฮี้ยงกันหมายว่ามันองค์เดียวกันกับหลวงปู่เลิศ
เออนาง
หลวงปู่
หัว
คล้าย
เหรียญ
ละล้านเฮือน
มันมาสองเที่ยว่าเขาออกมาสองเที่ย
คือ คือกันกับหลวงปู่เลิศบ่
ฮะ
ไอ้หลวงปู่เหรียญกับหลวงปู่เลิศนี่ว่ามันพี่กับน้องเนาะ
อ่า
คือกันน่ะนะ
ๆคล้ายๆกัน
อ่า
เพิ่นแต่กี้ลูกศิษย์เพิ่นเนี่ยมาอยู่ว่าเขาหน่อย
ลูกศิษย์หลวงปู่เหรียญ
แต่ก่อนแต่แต่ก่อนอยู่ลูกศิษย์ว่าลูกศิษย์ผู้เพิ่นบวชให้มาแล้วมาอยู่ว่าเขาหน่อย
อ่า
อาจารย์ประสบ
อาจารย์ประสบ
เออ
อ๋อเคยได้ยินชื่ออยู่อาจารย์ประสบ
มาในมาฮอดก็ มาก็มาสึกแปลเมียอยู่วันก็ร้อยเห็นล่ะ
เออ
มันมาเพราะยังถามหาอยู่ดิ มันผู้เรียน
ว่า
ถามหาเลย
คือมองไปเขาเลยตัว
มันไปไหนบอกคิดประสบมันมันอยากได้เมียมันทำไมไม่บอกมันเนี่ยกูจะไปแต่งให้มันว่า
<laughs>
<laughs> ผู้เรียนนะ
เออเพิ่นเว้าไทยบ่
<laughs> เออ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น ผู้ที่สอง
อ๋อ
ผู้หนึ่งอีกอยู่อันนั้นก็อยู่ผู้ผู้ผาสั้น โคราช นั่นก็ซื้อคือกัน
โคราช ผู้ผาสั้นหรือผู้ผาสูง
อ่า โคราช
ผู้ผาสูงผม
เป็นผู้เรียน
บ่แม่นผู้ผาสูงว่าซั่นบ่
หมอผู้ผาสั้นต่างหากผู้ผาสูงต่างหาก
ผู้ผาสั้นบ่
อยู่พัดชั้นต่างหาก
แต่กี้หลวงปู่สั้นก็ไปบนน่ะเที่ยวไปเที่ยวมาหลวงปู่สั้น
อืม หลวง หลวงไอ้พ่อชาตินี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นบวชอยู่ไสบวชนำไผ นำหลวงปู่
หลวงปู่ซ่านนี่ เพิ่นบวชอยู่โคราชนี่เด้
ว่า
เพิ่นบ่ได้บวชกับหลวงปู่เทศเด้
โอ้บ่ได้บวชหลวงปู่เทศเทศรังสีเห็นบ่
อ่า ที่แรกหลวงปู่ซ่านเพิ่นเป็นคนนักขายของบ่ล่ะ ขายของตลาดมืดสมัยก่อน
อ๋อ
อ่า
<laughs> ขายของตลาดนี่
อ่าขายของตลาดมืด
เออ
ที่นี่ขายของตลาดมืดคือเขมรเขาปล้นอยู่ตรงนี้
เออ
ก็แขนที่ขาด เห็นบ่แขนบ่มี
เออ
คือเขมรยิงนี่น่ะ
บ่
อ่า
เพิ่นเป็นทหารบ่แม่นบ่
ไปขายของตลาดมืดเขาปล้น มันก็สิบวช ที่แรกกัน ว่าสิฆ่าตัวตายอยากอายหมู่อายพวกว่าจะคองแขนขาด
เออ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นเองเพิ่นเองตัวเพิ่นเองเล่าให้ฟัง
อ่า
ท่านว่าจะฆ่าตัวตายครับ พอดีไปนอนโรงพยาบาล ไปรักษาแขน ไปหนังสือธรรมะมาอ่าน อ่านหนังสือธรรมะ
อ่า
ไปบวชฮอดบ่บอกลูกบอกเมียไปเลย
เข้าซุมื้อนี่
อ่า
อ๋อน่ะ
แม่ออกเพิ่นก็ย่างได้อยู่อยู่อำเภอพนมสารคาม
ว่า
คนผู้ไทยคน โอ้แบบพญาเลี้ยวไหม
สัก เอ่ออ๋อ
คนเตี้ยๆดอก
ไอ้ไทยพวนไทยพวน
ไทยพวนเออนั่นล่ะ
ควร ควร
อ่าอ่าแม่ออกมันแม่ออกเดิมมัน
โอ้เดี๋ยวนี้ยังยังอยู่
อ่าพอพอหลวงพ่อซ่าน่ะเพิ่นเป็นคนสร้างเย็บผ้าเย็บหยังจังซั่นน่ะ
อ๋อ
เย็บผ้าเย็บหยังทางก่อนตัดผ้า
อ่าครับ
อ่าตัดผ้า เป็นคนสำอางหลวงพ่อซ่าน่ะคนรูปหล่อแล้วก็โอ้ยง่ายก็เจ้าสู้นำมันน่ะ
เออ
ว่าได้
ม่วนว่าเพื่อนครูบาอาจารย์น่ะเพิ่นเว้าให้ฟัง
เออเพิ่นบอกให้ฟัง
อ่าว่าเพิ่นเว้าให้ฟังเออ ปานนี้เลย ไปอ่านหนังสือธรรมะก็เลยตัดสินใจไปบวช
เออ บ่บอก
ไปบวชอยู่โคราช
บ่บอกลูกบอกเมียเลย
อ่า วัดยังผู้คนไปบวช บวชกี่หลายปีเลยที่ห้าปีมันจึงไปหาหลวงปู่เทศ ที่วัดหิมะปี
อ่าหินบักเป้งหนองคายพุ่น
อืม ในประเทศในนอกปี
โอ้หินบักเป้งอุดรเนาะพ่อดาบ
อ่า
อุดรหรือหนองคายฮะวัดหินบักเป้งที่เราไปอุดรเนาะ
หนองคาย
นอกอ่า
หนองคายเนาะ
อันนี้ไปอยู่น้ำเพิงประเทศ
ใกล้กันวัดหินหมากเป้งวัดอรัญญบรรพต
ไป มานี่ ไปอยู่หลวงปู่เทศแล้วไปอยู่หินหนองคายเลย เป็นแผลขึ้นมาป่วยก็ไปโรงพยาบาลเอาไปโรงนี้ก็สาเหตุเพิ่นจะได้เงินเดือนจากนายหลวง
เออ
ไปโรงพยาบาลมาเนี่ยไปอยู่โรงประเทศไปอยู่โรงประเทศไปอยู่โรงประเทศอะไรจ้ะไปไปโรงพยาบาล
เออ
นี่มันสอบว่ากำลังสมาธิเอ็มบ่ล่ะ
เออ
มาในคนในว่างมาเห็นเพิ่นมีมีเตียงในเตียงเขาจะเขียนชื่อไว้เห็นบ่เออ
เออ
คนในว่างมามาเห็น ดูชื่อท่านสิดูชื่อท่านสิ ดูชื่อจดไว้แล้วบัดนี้
เออ
นี่แหละก็สิได้เงินเดือนจากในหลวงเนี่ยบ่
อ๋อก็เพิ่นที่ได้
เที่เข้าไปในวัง
ก็เพิ่นที่ได้เข้าเป่า
เออ นี่ประเด็นเนี่ยเป็นสัน
เออนะพอดาบถ้า
อ่า
ถ้าไม่แย่ก็เราไม่รู้อะไรเลยนะใช่ไหม
อ่า ก็ได้เงินเดือนจากในหลวง
ฮะ ผมก็เป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งอยู่ด้วยนี่
ใช่
แต่กี้เงินเดือนมา
<laughs> เนาะ
สิบ่สิบ่ตรงมานี่เด้
เออ
ที่ไปวัดนี้มาเปก่อน ไม่ต้องเปยังสิส่งตีขึ้นมานี่อีกที่หนึ่ง
ไป อ๋อ ไปหา
เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วบัดนี้ตรงมาเลยบัดนี้ซุมื้อนี้ตรงมา
อ๋อ
มาไปเลย
อันเนี้ย
ถึงว่าเพิ่น
เงินเดือน นะ
อ่า
ได้สั่งคักแท้หลวง
เงินเดือนเพิ่นถึงได้หรือไป
พ่อ
เงินเดือนเพิ่นถึงได้พอ
อ่า อัน
<laughs>
เพิ่นก็มีบัตรไม่ได้บ้างมามาคิดทำคนบันดาลขับรถให้เพิ่น
เออ
ขับรถไปพาไฟแดงอยู่พนมสารคามเจ้าว่า
เออ
โอ้ยตำรวจมันจะเอาเรื่องแต่ละบัด
เออ
มันไปเจอโดนเดี๋ยวมันเสียเวลามันสิไปเทมันก็รีบมัน
เออ
ไปเพิ่นเลยเอาเดี๋ยว เอาไปตำรวจว่าโอ้ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย เออคนนี้
ไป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 
พอเห็นบัตรแกนั่นแบบนี้
ว่าท่านครับก็หนาไฟฟ้าไฟแดงนะ
หายหลวง
นะ อาที่เป็นให้ตัดฟ้าไฟแดงนี้
ที่จริงครูบาอาจารย์ของพระสร้างมันปฏิบัติดี
ครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นมันบ่เท่าใดเพิ่นหลวม ให้ครูบาอาจารย์เพิ่นจักรับหลวมอยู่
อ่ะเอาตอนนี้จังหน่อยอืม
แต่กี้ดี